สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เรากลับมาในโหมดของตัวแม่ครับลิซ่าครับมาแบบตัวแม่จริงๆครับในโคเชล่าครับโอ้โหใครได้ดูกันบ้างเรียกได้ว่าวันนี้ลิซ่ามาในชุดที่เป็นธีมทึบนะแต่ในตัวของเธอนี่เปล่งประกายนะทุกโหมดทุก moment ใส่เต็มทั้งหมดแต่งานนี้ต้องยอมรับนะฮะว่า BLACKPINK ถือว่ามาพร้อมจริงๆแล้วก็โชว์ได้ดีทุกคนนะบางคนก็บอกคนนี้ดีที่สุดบางคนก็บอกคนนี้ดีที่สุดแต่สำหรับเราก็ยังชื่นชมลิซ่าของเราเช่นเดิมโดยเฉพาะมันมี toxic มีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกันนะครับกับเทรนทวิตเตอร์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ Everyone Silence นะครับสั่งให้ทุกคนเงียบซึ่งไอจุดนี้แหละเป็นจุดขายของลิซ่าที่ทำให้เธอปังขึ้นมาจนติดเทรนทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเอาคุณคิดดูนะว่าศิลปินทั่วโลกอ่ะเขาอุดมไปด้วยคนที่มีชื่อเสียงและก็ซูเปอร์สตาร์มากมายแค่ไหนแต่ลิซ่าดีดตัวเองขึ้นไปอยู่ยังจุดสูงสุดของอเมริกาในเทรนทวิตนี่อันนี้ปรบมือเลยครับก็นี่อันดับหนึ่งเอามาให้ดูกันเลยนะไม่ใช่เล่นๆนะอันดับหนึ่งจ้ะแล้วก็ Everyone Silence นะครับทำเอาเงียบกันทั้งโคเชล่าผู้คนเรือนแสนเงียบกันทั้งโคเชล่าเลยครับเราได้ดูที่ไทยว่าสุดอินโดว่าสุดที่นี่ทำได้ซึ่งส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งเยอะมากแต่ถ้าถามว่าแอดชอบช็อตไหนที่สุดนะแอดชอบจังหวะเปิดตัวก่อนที่จะออกมา solo Money จังหวะในเงามืดมันทำให้แอดรู้สึกถึงอะไรรู้ไหมมันนานมาแล้วในยุคที่แอดเป็นเด็กเนี่ยเรื่องราวของไมเคิลแจ็คสันกว่าที่เขาจะเปิดตัวออกมาทำคนในใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักตักแต่ลิซ่าเป็นปรากฏการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งดูนะช็อต warp ปุ๊บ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 นี่เปลี่ยนไปดูแล้วมันลึกลับอ่ะนะครับช่วงนี้ยิ่งแบบสืบเสาะเรื่อง UFO เรื่องอะไรอยู่นะให้ feel ลึกลับให้ feel น่าค้นหาปึ๊บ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 แล้วก็ปรากฏตัวออกมาก่อนที่เธอจะมาเล่นกับเสานั่นแหละครับที่คุ้นเคยแต่ครั้งนี้จัดเต็มไปยิ่งกว่าเดิมเอาดู take shot นิดหน่อย ไงจ๊ะเต็มคาราเบลไหมล่ะแค่นี้เรียกเสียงกรี๊ดพอสมควรแล้วลิซ่าออกมาแล้วดูช็อตระทึกใจที่ทุกคนพูดถึงไม่สุด Everyone Silence นะครับเนี่ยลิซ่าค้างไว้นานกว่าเดิมพอค้างไว้นานกว่าเดิมเนี่ยหลายๆคนจะไม่รู้คิวไงก็มีเสียงกรี๊ดออกมานิดหน่อยแต่ครั้งแรกคือเงียบจริงๆแล้วพอกรี๊ดออกมาแล้วมีการโปรย money คนดูโปรย money ขึ้นตรงช็อตตรงจังหวะเด๊ะๆเลยประดุจนั่งวิปัสสนาแล้วเห็นพ้องต้องกันเห็นเป็นสิ่งเดียวกันว่าต้องโปรยเงินในจังหวะนี้มันเหมือนกับเพลงทรงอย่างแบดที่ปาโลมาวิ่งขึ้นนะในท่อน Bad Boy นะในช่วงดังๆนะมันเป็น feel เดียวกันแต่นี่โปรยเงินเลยจ้ะโอ้โหนี่แหละช็อตนี้แหละที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดเดี๋ยวไปดูชาวต่างชาติกันนิดหน่อยว่าเขาพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยฮะ Everyone Silence เธอสั่งให้ผู้คน 125,000 คนเงียบโคตรสุดบางคนบอกนี่เป็นเวอร์ชั่นโคเชล่าที่ทุกคนตามหาและมันจะเป็นเกียรติประวัติให้กับลิซ่าตลอดไปคำว่าตำนานและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ